มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราอยากพิสูจน์เราก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนั้นให้มันดีที่สุด ยังไงแล้วก็ถ้าเกิดผมเป็นส่วนหนึ่งในทีมนะใน10ตัวแรกนะไม่ว่าจะตำแหน่งไหนผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะฮะ สวัสดีครับผมหวิน ถวิล บุตรสมบัตินักฟุตบอลทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ด เริ่มจากโรงเรียนประถมตามบ้านนอกแห่งหนึ่งที่อยู่จังหวัดชัยภูมิผู้ใหญ่เห็นโอกาสนะฮะ ได้เห็นแววในการเล่นฟุตบอลของเราฮะพอจบม.6 เนี่ย ก็มีโอกาสได้ไปเล่นบอลเยาวชนแห่งชาติของชัยภูมินะครับแล้วก็มีแนวมองมาจากกรุงเทพเห็นแววผมแล้วก็ได้ไปสานฝันต่อที่กรุงเทพนะครับการปรับตัวค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกฮะ พอเข้ากรุงเทพเราก็รู้สึกว่ามันห่างเหินจากครอบครัวนะฮะแล้วมันทำให้เราต้องสู้เพื่อการอยู่รอดเอาตัวรอดนะฮะมันก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับมันเคยบาดเจ็บหนักจนถึงขั้นท้อไหมเคยท้อฮะในใจเราคิดว่ามันคงไม่ไหวแล้วแหละอะไรครับเพราะว่าช่วงนั้นขาหักนะฮะหักขาสองท่อนนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนั้นว่าเราคิดอยู่ในใจเสมอว่าเราจะกลับมายังไงฮะกลับมาเล่นบอลได้ยังไงฮะ แต่ก็มีกำลังใจจากทางครอบครัวนะฮะที่ คอยผลักดันอยากให้เรากลับมาเล่นฟุตบอลอีกไหมแต่ส่วนหนึ่งในใจลึกๆเราก็ไม่อยากจะทิ้งฟุตบอลไปนะฮะรักษาตัวอยู่พักหนึ่ง จนเราคิดแล้วว่า เราคงหนีในการเล่นฟุตบอลไม่ได้เพราะว่าเรารักมันมาเราตามหามันมาตลอด เราก็อยากจะเล่นต่อสุดท้ายแล้วก็เอาชนะใจตัวเองกลับมาเล่นได้ครับ ส่วนตัวผมชอบเล่นกองหน้าอยู่แล้วฮะ แต่ในเมื่อโค้ชเขามองเห็นว่าเราสามารถโยกย้ายไปตำแหน่งอื่นได้ มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราอยากพิสูจน์ เราก็อยากจะทำหน้าที่ตรงนั้นให้มันดีที่สุด ยังไงแล้วก็ถ้าเกิดผมเป็นส่วนหนึ่งในทีมนะใน10ตัวแรกนะ ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะฮะ ไทยลีก1ไทยลีก2เนี่ยมันต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วฮะ อย่างไทยลีก2มันก็ส่วนมากบอลมันก็จะเป็นการวิ่งใส่กันวิ่งเพชร ส่วนมากจะใช้พละกำลังเยอะส่วนไทยลีกเนี่ยมันก็จะใช้ระบบเทคนิคผสมผสานกันเข้ามาเยอะขึ้น อยู่ด้วยกันมานานนะฮะ เราเล่นกันโดยที่ไม่มีซุปเปอร์สตาร์ ทุกคนช่วยกันเล่นนะฮะ จนทำให้เกิดเป็นจุดแข็งของทีมชุดนี้ครับจริงๆปีนี้อยากทำผลงานตัวเองให้ดีที่สุดและอยากพาทีมไปอยู่จุดที่ดีที่สุดครับ ขอแค่ทุกคนครับศรัทธาและเชื่อมั่น ซึ่งกันและกัน ผมเชื่อว่าทีมเราจะกลับมาได้ แล้วฝากถึงน้องๆนะฮะ ยังไงเราลงเรือเดียวกันแล้ว เราจะต้องไปถึงฝั่งด้วยกัน ผมเชื่อเรากลับมาได้แน่นอนครับเชื่อมั่นอย่างนั้นครับอยากให้เป็นกำลังใจให้ทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดและนักเตะทุกคนยังไงแล้วพวกเราจะไปถึงเป้าหมายด้วยกันครับ